ตัวเองเลย
อ่ะไปทิ้งเอาไว้นี่แหละ
เอาขอเสียงดังๆให้กับเฟรลี่วันน้องหน่อยครับขอบคุณมากครับ แดงจะสะดุดเหรอบ้างอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ทันไหมทุกคน ทำในอนาคตได้
อืม
เป็นไงกันบ้างครับเหนื่อยหรือยังฮะ
สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหมครับ ไหนใครช่วยร้องบ้างเมื่อกี้ ขอให้คำอวยพรที่ผมพูดไปเมื่อกี้สมปรารถนานะฮะ ก็จริง ใจมากเลยนะที่แบบว่าน้องชายณนนท์นะครับ ทำดนตรีให้นะครับแล้วก็จุงอาเชเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแต่ที่สำคัญที่ดีใจขึ้นไปกว่านั้นอีกได้ร่วมงานกับเฟลิกซ์ครั้งแรกด้วย
ทำไมฮะทำไม
ธุรกิจครัวเรือน
ใช่ธุรกิจครัวเรือนแล้วทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ววัยผมกับน้องเนี่ยจริงๆมันก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ทุกคน
สองปี
แป๊บนึงนะขอเคลียร์นักดนตรีแป๊บนึง มันไส้ส่วนตัวแหละ มันไส้ส่วนตัว
แหม
ได้ไหมไว้ใกล้กันได้ไหมเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้แซงสองพันเจ็ดพี่คิดหนึ่งเก้าเก้าเท่าไหร่นะ
โอ้เงี้ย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  ผมเก่งเลขผมคำนวณให้เลยสิบสองปีแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย คือคือถ้าพูดให้ให้แบบว่าดูน้อยลงหน่อย หนึ่งรอบแค่นั้นเองไม่มีอะไร
คือผมกับแซงเนี่ยเกิดราศีเดียวกัน
ใช่
นั่นหมายความว่ามันรอบหนึ่งพอดีจริงๆทุกคน
ใช่ จริง
สิบสองปี
สองปี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดท้ายเราเรา หน้าเราเด็กไง
ใช่ไหม
เอ๊ะทำสีผมใหม่ด้วย
หน้าเด็กไหมครับ
จริงๆแล้วมันมี prop ที่จะทำให้ดูเด็กลง เออ
เหรอ
มันเหมือนมีอะไรค่ะ มันมีไปสักอย่าง
ไม่ต้อง
เอาไหมแต่ลดอายุสักสิบสองปีให้เป็นเพื่อนกับแซงได้
อ่า
นะคะ
ต้องทำไงครับ
อ่ะ ขอเบอร์ prop
เดี๋ยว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 
ทำไมมันจะเข้าตัวมึงเพราะมึงรู้แล้วว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น
คือวันที่สองไงมันวันนี้วันที่สองแล้วไง
อ่ะ
สคริปต์มันเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิม
ยอมพี่ไม่ได้
อะไรที่ดีตัวเองเลย
เหรอ
ขอเปิดหูแมวหน่อยครับ
เออ ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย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 วันนี้มีเหรอมีหน้าตาคุณ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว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  จากกลิ่นน้ำหอม
กลิ่นน้ำหอมมึงจำกลิ่นน้ำหอมเขาได้ด้วย
จากกลิ่นน้ำ คืออยู่ด้วยกันมานานไงคือจำกลิ่นน้ำหอมมาได้ไม่คือกลิ่นน้ำหอมเนี้ยคือกลิ่นเดียวกับที่คุณฉีดวันมาซ้อมเลย คือกลิ่นเดียวกันเลยคือเอาจริงคือตอนได้กลิ่นอ่ะตอนได้กลิ่นอ่ะตกใจเอาจริงๆสารภาพตามตรงว่าตอนตอนซ้อมนั่งนั่งเล่นกีตาร์อยู่อยู่ดีกลิ่นมันผ่านแล้วแบบเฮ้ย อ้าวพี่สิงห์ไม่ได้มานี่
มันเป็นน้องเวรจริงๆนะมันสัญญากับผมว่ามันจะไปพูดเรื่องนี้ มึงก็เอามาพูด
อ้าวสัญญาเหรอสัญญาไปแล้วอ๋อสัญญาไปแล้วโทษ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 เฮ้ย
อ๋อคู่สิบปีเขาเป็นกันแบบนี้
เดี๋ยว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 กลับมาทางต่อขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ย
หาง
เดี๋ยวดิแป๊บนึง ไหนๆขึ้นมาทีให้เขาเห็นความหล่อของคุณหน่อย อยู่อยู่เป็นเพื่อนพี่แป๊บนึงพี่ทำตัวไม่ถูก
อ๋อได้
ครับ
รอบนี้มีหางด้วยอ่ะ
ใส่เลยค่ะ
เอาเอาสีอะไร สีน้ำตาลแล้วกัน
เพราะมันมีหู
เอามางั้นส่งสีชมพูมาเดี๋ยว
โอเคได้เลย
หานอน
ปึ๊บ อ่า มาเลย
ของคุณสีชมพูยัง
ฮะ
บอกยังไงนะ
ไม่ไม่แป๊บนะผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนคือเมื่อกี้ซีนเมื่อกี้เจอ PerthSanta ไปแล้วผมต้องมาเจอพี่อีกเหรอ
สนใจจะเข้าร่วมบอกได้
อะไรนะ
สนใจอยากเข้าร่วมบอกได้
รอไปก่อน
รอไว้ก่อน อ่ะทำอะไรครับให้ใส่หู
ได้รับมอบหมายมาอุ้ยทำไมหูมันเล็กจังอะ
ได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่เอาหางด้วยอ่ะ
พี่สิงโตคะแสดงว่ามันเบี้ยวๆนิดนึงอาจจะอยากให้ช่วย
เบี้ยวเบี้ยวเหรอครับ
ใช่นิดนึงนิดนึง
หูหูหรือหางเบี้ยว
ทั้งคู่เลยค่ะทั้งคู่เลย
ผมขอละแค่นี้ก็ได้ไม่ใส่แล้ว
แป๊บนะ น้องบอกน้องเกิดไม่ทันแต่มันก็ทงหนักเหมือนกันนะ ยังพูดจริงเหรอ
ของคุณสีชมพู
ครับพี่ครับ
อ่ะสีชมพูมาค่ะ
พี่ณนนท์
รีบๆใส่เดี๋ยวผมจะวิ่งลงไปครับ
เออเออเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่สิงห์วันนี้จริงๆคุณมาทำอะไร วันนี้คุณมาทำอะไร
เดี๋ยว
คุณมาถ่ายรูปคุณกลับไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า
โอ้โห ผมมาเป็นกล้อง
โอเคโอเค
ก็คุณใส่เสร็จแล้วก็หันไปมองกล้องแล้วยิ้ม
โอเคได้ครับ มาวันนี้ไม่ต้องเต้น ถ่ายรูปอย่างเดียว เอามาเข้าไปด้วย
ทำไมมันหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันวะ พรุ่งนี้กูจะเจออะไรวะเนี่ย แม่งไม่มาเป็นมาสคอตเลยหรือไงวะ
อ่ะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน น้องๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแล้วไม่มีใส่อ่ะ
อะไร
ใจก่อนใจก่อนใจก่อน
แล้วไม่ใส่อ่ะ
ใส่แค่หูก็พอแล้ว
ไม่ได้
แล้วมึงใส่ทำไมตีเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอยู่นี่เนี่ย
รอเล่น
แป๊บนึงนึงกูช็อตกูช็อตกูช็อต
ทำทำเพื่อลูกหน่อยทำเพื่อลูกคนนี้หน่อย
กูช็อต
อ๋อพี่
อ่า
พี่สิงโตโอเค
โอเค ตายแล้ว
เอาจริงนะเอาจริงเลยนะพี่ enjoy เหมือนกัน
อะไรนะ
พี่ enjoy มาก
เวนจอยกูยอมฆ่าตัวตายเพื่อให้มัมเหมียวของมึงได้เห็นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เราว่าไม่ใช่พี่คริส enjoy ยังนน enjoy สุดละยืนยอมให้ใส่เฉยเลย
ไม่คือ คือหลังๆอะพี่ก็รู้สึกว่า พี่เริ่มเหนื่อยพี่เริ่มเหนื่อยกับชีวิตคือคือเอาจริงพี่พี่พี่เก็บแรงไว้ดีกว่าคืออะไรอะไรพี่ก็ เออ
เอางี้
ทำก็ทำ
เดี๋ยวเราจะไปโชว์ต่อแล้วขอคำเดียว รักนะครับมัมเหมียวเนี่ย ทีเดียวทีเดียว ทีเดียวทีเดียว
แหม
คุณเล่นผมแล้วคุณไปเตรียมมา
เอา
เล่นผมแล้ว
เอานะเอาทีเอาตายเหมือนกันนะ
เอาไปสามสองหนึ่ง
ครับรักของเมียนะครับ
โอเคครับขอบคุณเฟลิกซ์มากๆนะครับขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงเฟลิกซ์กับน้องนนท์หน่อย ผมควรทำยังไงต่อกับสิ่งที่มันอยู่บนตัวผมดี คุณจะให้ผมเติมเธอทั้งอย่างนี้เลยเหรอ ผมขอถอดหัวได้ไหม ไม่ได้ซะแล้ว ไม่ให้ผมมีรูป ให้ใส่แบบนี้เลยนะ ผมไปอ่านในทวิต เทะเสาตึกใช่ไหม โอเค ผมยอมแล้ว ได้ครับมาฟังเพลงนี้กันครับเติมเธอครับ